แล้วพอแต่งตัวแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ
I just wanna be with you right now. 너의 기억 속에 남아서 I just wanna be remembered.
สวัสดีค่ะทุกคนมาดามเม้าท์คลิปนี้จะพาทุกคนมาแต่งหน้าค่ะความแต่งหน้าใดๆวันนี้เนี่ยเจก็ได้ inspiration มาจากซีรีส์เกาหลีที่ชื่อว่า Business Proposal ค่ะทุกคนชอบซีรีส์เรื่องนี้มากเพราะว่าผู้ชายหล่อมาก <laughs> ดูแค่ตอนเดียวแล้วก็ติดหนึบมาจนถึงทุกวันนี้เลยนะจ๊ะวันจันทร์อังคารนี่ที่ฉัน standby รอดูซีรีส์เลยนะคะซึ่งตอนที่เจ๊อัดอยู่เนี่ยก็คือมันจะเป็นช่วงที่ก่อนซีรีส์จะจบอะ2วันแล้วก็มีความแบบอินมากอยากเป็นชินฮารีลุคที่แบบว่าปลอมตัวไปพบประธานคังแทมูอะไรอย่างเงี้ยซึ่งลุคนั้นนี่แบบเปรี้ยวเฉียวหัวมากดิฉันก็เลยแบบอุ๊ยอยากลองแต่งแบบนั้นบ้างจังในวันนี้เนี่ยเจ๊จะแต่งแบบง่ายๆแล้วกันเราจะใช้แป้งแล้วกันนะคะเพราะว่าได้แป้งมาจากแบรนด์ SUNGRACE นะคะเขาส่งมาให้ทั้งแป้งทั้ง base makeup ก็เลยจะใช้แป้งของเขาเพราะว่าเจ๊ลองใช้แล้วมันคือมันโอเคมากๆแล้วก็สามารถแต่งตามได้ง่ายๆออกไปข้างนอกไม่เยอะไม่หลายจ้ะมาเริ่มกันเลยเจ๊บำรุงผิวเรียบร้อยแล้วนะจ๊ะทุกคนแล้วก็ทากันแดดเรียบร้อยแล้วก็จะตามด้วย base makeup นะจ๊ะ base makeup ที่ทาง SUNGRACE ส่งมาให้เจ๊เนี่ยก็จะเป็น base makeup 2ตัวแล้วก็แป้ง2ตัวซึ่งทั้ง2ตัวนี้เป็นซีรีส์ของเขานะคะทุกคนเดี๋ยวเจ๊แนะนำให้ดูก่อนแล้วกันนะซีรีส์แรกของเขาเนี่ยจะเป็นซีรีส์ White UV นะทุกคนก็จะประกอบด้วยตัว base makeup ตัวนี้แล้วก็แป้งผสมรองพื้นตัวนี้นะคะทุกคนซีรีส์เนี้ยจะเป็นซีรีส์ที่เน้นในเรื่องของการแต่งหน้าแบบบางเบาเป็นธรรมชาติส่วนอีกซีรีส์หนึ่งเนี่ยจะเป็นซีรีส์ที่ชื่อว่า Smooth and Fix อันนี้เจ๊ชอบมากทุกคนเพราะว่ามันเหมาะกับเจ๊มากซีรีส์เนี้ยก็จะประกอบไปด้วย base makeup ที่ชื่อว่า SUNGRACE Smooth and Fix Lasting UV Emulsion นะคะทุกคนกับตัวแป้งตัวนี้ซึ่งทั้ง2ตัวนี้เนี่ยก็คือเป็นซีรีส์ที่เน้นในเรื่องของการปกปิดแบบกริบเนียนแต่ว่ายังสบายผิวนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊จะพาทุกคนมาเริ่มตั้งแต่ base makeup เลยเด้อขออธิบายก่อนเกี่ยวกับ base makeup หลายคนอาจจะมองว่าเฮ้ย base makeup คืออะไรทำไมต้องใช้ด้วยเจ๊บอกเลยว่าเจ๊เพิ่งเข้าสู่จักรวาลแห่งการใช้ base makeup เมื่อไม่กี่ปีนี้เองแล้วพูดเลยว่าการแต่งหน้านั้นพลิกไปเลยนะจ๊ะทุกคนเพราะว่า base makeup อ่ะมันคือขั้นตอนแรกของการแต่งหน้าคือผิวเราไม่ได้ดีอ่ะพูดตรงๆเลยนะบ้านเราผิวต้องเจอแสงแดด
ถ้าไม่มีฝ้าก็มีสิว ถ้าไม่มีสิวก็ผิวมัน ถ้าไม่ผิวมันก็ผิวแห้ง
การแต่งหน้าบางทีมันไม่ได้เรียบไม่ได้ละมุนแล้วก็ไม่ได้ติดทนนานเหมือนที่ช่างแต่งหน้าเขาแต่งให้เพราะว่าช่างแต่งหน้าเขาใช้ base makeup ทุกคนแต่เราไม่ได้ใช้นะคะตัว base makeup ที่เจ๊ได้มาจาก SUNGRACE 2ตัวนี้ก็คือเป็นตัวแรกที่ชื่อว่า SUNGRACE White UV Protector SPF 42 PA บวกบวกทุกคนตัวนี้เป็น base makeup ที่ผสมสารกันแดดมาที่ SPF 42 และ PA บวกบวกนะคะก็คือสารกันแดดระดับนี้อยู่ได้ประมาณ 12 ชั่วโมงเด้อเวลาใช้ตัวนี้เขย่าก่อนนะจ๊ะเนื้อของเขาจะเป็นเนื้อน้ำนมสีชมพูชมพูแบบนี้เวลาเกลี่ยเนี่ยมันก็จะลื่นหายไปเลยแบบนี้นะจ๊ะแล้วก็ทำให้ผิวดูสว่างขึ้นเห็นปะผิวที่ลงกับไม่ได้ลงมันมีความสว่างมากยิ่งขึ้นตัวนี้ราคาแค่ 350 บาทคุณเอ๋ยเราก็ใช้ในปริมาณที่ไม่ได้มากเลยนะ ใช้แต่ละครั้งน้อยน้อยมากๆนะคะ คนที่มีปัญหาสีผิวที่ไม่เท่ากัน หรือมีปัญหาผิวหมองคล้ำแล้วอยากให้หน้ามันดูแบบสว่างขึ้นเนี่ย ตัวนี้ก็คือเหมาะมากนะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊จะลงให้ดูข้างนึงแล้วกันนะ ให้ดูว่าเฮ้ยมันความแตกต่างมันเป็นยังไงเด้อ ข้างนี้จะเป็นตัว Base Makeup Collection White UV นะที่แบบว่าเขาเน้นเรื่องความแบบบางเบา look แบบธรรมชาติ look แบบใสๆนะทุกคนนะ Base Makeup ตัวที่ 2 ของแบรนด์ SUNGRACE นะคะทุกคนก็คือตัวนี้ SUNGRACE Smooth and Fix Lasting UV Emulsion SPF 50 บวก PA 4บวกทุกคน ตัวนี้เป็น Makeup Base 3 in 1 ก็คือเป็น Makeup Base ผสมกับกันแดดแล้วก็ผสมกับสารบำรุงนะจ๊ะ ฉะนั้นสิ่งนี้เกิดมาเพื่อคนผิวแห้งแบบเจค่ะทุกคน เพราะว่าตัวนี้เนื้อของเขาจะเป็นเนื้อ Emulsion คือ Emulsion เนี่ยจะเป็นเนื้อที่มี base เป็นน้ำกับน้ำมัน ซึ่งส่วนใหญ่น้ำมันเนี่ยก็จะเป็นพวกน้ำมันบำรุงผิวต่างๆ เอยใดๆเอยอย่างเงี้ยมันก็จะแขวนลอยอยู่ในตัวน้ำนะจ๊ะทุกคน เวลาเราทาเนี่ยเราก็จะได้ feel คล้ายๆแบบโลชั่น แต่ว่าในส่วนของความมันก็ไม่ได้แบบโอ้โหพอได้ยินว่ามีส่วนผสมของน้ำมันคือไม่ได้มันเมือกนะทุกคน มันเป็นน้ำมันที่แบบมาเพื่อบำรุงผิว ฉะนั้นมันจะช่วยทำให้ผิวแห้งๆของเจ๊อะมีฟิล์มบางๆ เคลือบอยู่ด้วยเพื่อไม่ให้เสียความชุ่มชื้นนะ ไม่ให้สิ่งที่เราบำรุงไปก่อนหน้ามันระเหยหายไป นอกจากมันจะช่วยกักเก็บความชุ่มชื้นของผิวแล้วเนี่ยมันจะทำให้ผิวดูอิ่มน้ำขึ้นเห็นไหมเนี่ยมันจะมีความแบบ ประมาณนี้ และที่ชอบมากเลย เพราะว่าช่วงนี้เจ๊เป็นสิวอยู่เพิ่งรักษาหายมานะคะ ก็คือมันไม่มีส่วนผสมของน้ำหอมนะคะ เป็นประเภทแบบ non chemical เลย ใส่สารกันแดดมาให้แบบจัดเต็มมากก็คือ SPF 50บวก PA 4บวกนะคะทุกคน ระดับนี้ก็คือกันแดดได้ประมาณ 16 ชั่วโมง นะจ๊ะเนี่ยเห็นไหมแค่เราลงแค่ makeup base เองนะ ผิวของเราแบบเปลี่ยนตั้งแต่ตอนแรกที่เจ๊พูดตั้งแต่ตอนเปิดคลิปมาเห็นปะที่เห็นได้ชัดเลยก็คือสีผิวแบบสม่ำเสมอขึ้นเลยอะเนี่ย ในเมื่อเราได้แป้งมาต้อง2ตลับนะจ๊ะ ฉะนั้นคลิปนี้เจ๊จะสอนทุกคนแต่งหน้าโดยใช้แป้งอัดแข็งนะจ๊ะ ก็คือเป็นการแต่งแล้วก็ลงผิวที่ง่ายๆนะคะ แต่มี trick เล็กน้อยด้วยกันนะคะทุกคน อย่างแรกเลยก็คือการเลือกแป้งผสมรองพื้นหรือแป้งให้เหมาะกับผิวของตัวเองนะทุกคน ถ้าไม่ได้มีปัญหาผิวเยอะอย่างเช่นแบบผิวหน้าไม่ได้มีรอยกระหรือรอยไฝฝ้าหรือจุดด่างดำอะไรเยอะเงี้ย ก็ใช้แป้งที่ปกปิดน้อยก็ได้ มันจะได้มีความธรรมชาติค่อนข้างสูง คือถ้าเกิดเราผิวดีอยู่แล้วอะเราก็ไม่ต้องโบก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 มันไปเยอะก็ได้นะทุกคน แต่แค่ใช้แป้งที่แบบว่าช่วยทำให้ผิวมันมี texture ที่เนียนขึ้นดีขึ้น แล้วก็ควบคุมความมันระหว่างวันไม่ให้หน้ามันเมือกเยิ้มแค่นั้นก็ได้นะคะ ตัวนี้เหมาะกับคนที่มีปัญหาผิวไม่ได้เยอะ แล้วก็ต้องการความเป็นธรรมชาตินะคะ เป็นแป้งของ SUNGRACE ที่ชื่อว่า SUNGRACE White UV Pack N นะคะ SPF 18 PA 2บวกนะคะทุกคน ตัวนี้อยู่ที่ 350 บาท เป็นแป้งผสมรองพื้นที่แบบเนื้อบางเบา แล้วก็เนียนละเอียดมาก สิ่งที่เลิศมากสำหรับเจ๊ก็คือตัวพับของเขาพับแบบ สะใจอะหนานุ่มมากๆเลยนะคะเดี๋ยวจะให้ทริคการแต่งหน้าสำหรับคนที่มีรอยเหี่ยวใต้ตานิดนึงด้วยนะจ๊ะถ้าเกิดว่าเราลงแป้งตรงๆจากตลับแล้วแบบกะปริมาณไม่ถูกใช่ป่ะลงไปที่ผิวมันก็จะมีความไม่หม่ำมือทุกคนแล้วมันก็จะมีความแบบหนาไปนะคะระหว่างวันมันจะตกร่องได้นะคะเจ๊แนะนำว่าให้ใช้แปรงแต่งหน้าก่อนแล้วก็แบบมาพักที่พับก็ได้นะคะวิธีนี้ก็จะทำให้แป้งอ่ะมันมีความแบบบางเบาแล้วก็เท่ากันหมดทุกอนูนะจ๊ะลงในจุดที่แบบตกร่องง่ายจุดที่สามารถลงแป้งได้มากสุดก็คือแก้มแต่ว่าในจุดที่มีความร่องริ้วรอยก็ต้องระวังกับน้องหน่อยนะคะค่อยๆลงค่อยๆลงไปนะจ๊ะพอต้องการความปกปิดที่สูงขึ้นใช้พัฟที่เขาให้มานะจ๊ะกดแป้งเบาๆพอถ้าเกิดไม่มั่นใจว่าเฮ้ยแป้งที่มันขึ้นมามันจะเท่ากันหมดไหมหรือมันจะหนาเกินไปไหมก็ลองขยำพับแบบนี้หน่อยถ้าเกิดง่ายๆเลยของเจ๊เจ๊ก็จะลงตรงนี้ก่อนแล้วค่อยๆแตะใต้ตาต่างๆตรงที่แบบว่ามันไหลง่ายๆนะส่วนนอกนั้นเจก็จะลงแป้งตามปกติโดยใช้พับได้เลยค่ะ เนี่ยพอลงผิวแล้วก็จะเป็นประมาณนี้นะคะทุกคนแป้งพับรุ่นนี้ของ SUNGRACE เป็นแป้งพับคุมมันแล้วก็ทนน้ำทนเหงื่อนะจ๊ะสำหรับคนที่สายเหงื่อเยอะๆก็ได้เลยอีกข้างนึงเดี๋ยวเจ๊จะลงเป็นตัวนี้นะคะสำหรับคนที่ผิวมีปัญหาผิวค่อนข้างสูงกว่าอย่างเช่นอาจจะมีรอยสิวหรือมีกระเล็กๆแล้วก็ต้องการความปกปิดที่มากขึ้นเงี้ยเจ๊ก็แนะนำให้ดูว่าเฮ้ยแป้งพับที่ใช้อยู่มันตอบโจทย์หรือเปล่านะจ๊ะก็คือเลือกใช้ตามปัญหาผิวอะทุกคนฉะนั้นข้างนี้ที่มีรอยสิวเห็นปะมีรอยสิวแล้วก็มีรอยกระค่อนข้างเยอะกว่าข้างนี้เนี่ยเจ๊ก็จะลงแป้งที่ให้ความปกปิดมากขึ้นเพื่อที่ทุกคนจะได้เห็นว่าเฮ้ยถ้าเกิดเลือกใช้แป้งตามวัตถุประสงค์ตามปัญหาของผิวแล้วมันให้ผลที่ดีขึ้นจริงๆนะตัวนี้นะคะเป็นแป้งของ SUNGRACE ที่ชื่อว่า SUNGRACE Smooth and Fix Lasting UV Pack นะคะทุกคน SPF 33 PA 3บวกนะจ๊ะตัวนี้ราคาอยู่ที่690แต่ว่าเขามี refill อยู่ที่490ก็คือซื้อครั้งแรก690แล้วพอหมดปุ๊บเราก็เอาตลับนี้ออกแล้วก็ซื้อ refill มาใส่อย่างเดียวเลย490นะจ๊ะตลับเขาก็จะเป็นตลับที่มีที่พักพับนะจ๊ะแล้วก็พับเนี่ยหนานุ่มเลยนะจ๊ะตลับประมาณนี้ลืมบอกแป้งทั้ง2อันเจ๊ใช้สี O30 ทั้งคู่เลยนะจ๊ะมาเดี๋ยวลองลงข้างนี้ให้ดู ปกติแล้วเนี่ยเวลาเราแต่งหน้าใช่ปะโดยเฉพาะการแต่งหน้าโดยการใช้แป้งผสมรองพื้นเนี่ยปัญหาที่เจอกันบ่อยๆเลยนะก็คือมันเป็นคราบเนี่ยก็คือเทคนิคที่เจ๊ให้ไปเอาไปทำได้เลยนะจ๊ะทุกคนก็คือการไม่ลงแป้งแบบซุบซุบแล้วก็แบบปุ๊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 บอย่างเงี้ยมันให้ความเนียนความปกปิดสูงจริงในช่วงแรกที่ใช้แต่ถ้าเกิดว่าเจอน้ำกับเจอน้ำมันเนี่ยมันจะทำให้เป็นก้อนนะคะวิธีแก้ก็คือลงเป็น layer บางๆทีละ layer นะคะอันไหนที่แบบว่าต้องการความปกปิดสูงก็ลงหลาย layer หน่อยแต่ทุก layer บางหมดเลยนะอันไหนที่ไม่ต้องการปกปิดอะไรมากก็เผยผิวลงแค่ layer เดียวก็พอบางๆทำแบบนี้มันก็จะทำให้การแต่งหน้าของเราดูเป็นธรรมชาติมากขึ้นโดยที่ไม่เป็นคราบระหว่างวันด้วยค่ะ ความผมของชินฮารีอ่ะเขาจะเป็นแบบสีน้ำตาลคาราเมลคาราเมลใช่ป่ะฉะนั้นเจ๊ก็ต้อง drop สีของคิ้วลงมาให้เป็นสีแบบน้ำตาลคาราเมล เจ๊ก็จะใช้ bronzer ในการวาดร่างโครงคิ้วก่อนละกันนะ อันไหนที่แบบว่าขาดหายไปอะไรเงี้ย ค่อยใช้ดินสอเขียนคิ้วสีน้ำตาลลงให้มันเต็มอีกทีหนึ่งนะจ๊ะ นี่ก็จะเป็นแบบนี้นะทุกคน แต่ว่าเมื่อกี้เจ๊ใช้มาสคาร่าสีน้ำตาลปัดเส้นขนคิ้วนิดนึงนะ เพราะว่าขนคิ้วไม่เป็นระเบียบเลยจ้ะแม่ <laughs> ก็ใช้มาสคาร่าปัดนิดนึงนะจ๊ะ แล้วก็มาแต่งตากันจ้ะ ตาวันนี้ก็จะแต่งโทนน้ำตาลเหมือนนางเอกเลยนะจ๊ะ แล้วก็ใช้ palette นี้สีประมาณนี้ สีแรกสีนี้ สีสองที่แบบว่าเน้นกรอบให้ชัดๆอะสีนี้ ทุกคนรูปตาเจ๊จะเป็นคนที่ตาโตกว่านางเอกนะจ๊ะ ก็คือนางเอกเขาจะแบบตาแบบรียาวไปอย่างนี้ใช่ป่ะ ของเจ๊ก็จะมีความแบบซึบเปิดกว้างขึ้นมาหน่อย ฉะนั้นเจ๊จะลงอายไลเนอร์ที่ชัดๆอะก็คือหัวตาแล้วกลางตาแต่ตรงกลางเนี่ยจะบางๆ จะได้ไม่เพิ่มความโตของตานะ พอแต่งเสร็จแล้วเนี่ยก็จะเห็นว่าตามันจะยาวขึ้นหน่อยหนึ่งแต่เจ๊ก็ยังมีความแบบอยากให้มันยาวออกอีกอะทุกคน เจ๊ก็จะติดขนตาปลอมแบบช่อให้มันแบบว่าเลยแนวตาจริงตรงเนี้ยปลายตาตรงเนี้ยออกไปอีกนะทุกคน ขนตาปลอมแบบช่อเป็นอย่างนี้นะ เจ๊มาซื้อมาจาก Shopee หรือ Lazada เนี่ยเราจำไม่ได้นะ search คำว่าขนตาปลอมแบบช่อมันก็จะขึ้นแบบนี้ ความยากของมันก็คือมันต้องติดตามชื่อมันเลยทีละช่อนะคะทุกคน วิธีการติดของเจ๊ก็คือเจ๊ก็จะทากาวไว้ในตลับแบบนี้นะ ทากาวไว้ตรงจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ดึงช่อขนตาออกมาอาจจับตรงโคนตรงนี้นะ ดึงช่อออกมาซึบอย่างนี้ เสร็จแล้วเราก็เอาตรงหัวช่อเนี่ยทากาวเดี๋ยวเจ๊ติดให้ดู นี่คือเจ๊ติดไปแล้วบางส่วนนะ เจ๊จะติดตรงปลายด้วยอ่ะเดี๋ยวดูกัน วิธีการของเจ๊ก็คือเจ๊จะป้ายกาวไปที่ขนตาจริงนิดนึงก่อน แล้วก็ค่อยแปะเข้าไป พอแปะเข้าไปปุ๊บขนตาเราก็จะเป็นแบบนี้ มันจะมองไม่ออกเลยว่าเป็นขนตาปลอม นี่เห็นปะข้อดีเหมือนของจริงมาก มองเข้ามามองใกล้ๆเนี่ยก็ยังไม่รู้เลยว่าเป็นขนตาปลอมนะ ข้อเสียคือติดยากต้องติดทีละช่อต้องฝึกหน่อยหนึ่งนะทุกคนเดี๋ยวเจ๊ขอทำอีกข้างหนึ่งก่อนนะ แต่งตาเสร็จแล้วมันก็ต้อง complete ด้วย contact lens ทุกคน contact lens ที่เจ๊ใช้วันนี้คือของ Olens สี Vivi Ring Grey ตัวนี้นะจ๊ะ เดี๋ยวเจ๊ขึ้นสถานที่ซื้อไว้ให้ข้างล่างนี้นะจ๊ะ แก้มของนางเอกก็จะเป็นสีชมพูแบบชมพูนมเลย แต่ว่า skin tone ของเจ๊นั้นชมพูนั้นตุยแน่ๆนะ เจ๊ก็เลยจะใช้สีที่สว่างหน่อย แต่ว่าอยู่ใน palette เนี้ยไม่ใช่ blush on นะ เป็น eyeshadow แต่เอามาทำเป็น blush on น่าจะพอไปได้กับ skin tone ของเจ๊หรือมันก็ต้องผสมอันนี้ด้วยนิดหน่อย อ่ะ ลองดู ทีนี้ก็ทาปากทุกคน ทาปากวันนี้จะใช้ของ NARS นะจ๊ะ NARS Air Matte Lip Color สี Morocco นะจ๊ะ มา แล้วพอแต่งตัวแล้วก็จะเป็นแบบนี้จ้ะ
Down down baby 그대여 날 데려가줘 right now.
นี่คือ finish look ของเจในลุคของจินยองซอนะคะลุคแรกที่นางเอกไปพบกับท่านประธานคังแทมูนะคะแล้วก็พูดว่า this so hot <laughs> เป็นยังไงบ้างคะทุกคนกับลุคนี้จินยองซอและซ a ม n ธาเรเชลเอ๊ะ <laughs> ชอบค่ะทุกคนค่ะแต่งเองแล้วก็ชมตัวเองนะทุกคนเจ๊ก็หวังว่าทุกคนจะชอบลุคนี้นะคะแต่เจ๊ชอบเลย ส่วนเครื่องสำอางทั้งหมดที่เจ๊ใช้เนี่ยเดี๋ยวเจ๊เขียนไว้ให้ใน description ละกันนะ พร้อมทั้งแหล่งซื้อในคอมเมนต์เหมือนเดิมค่ะทุกคน ใครอยากให้เจ๊แต่งลุคไหนอีกนะคะ ก็สามารถบอกกันได้ คอมเมนต์กันมาใต้คลิปนี้นะจ๊ะ แต่จะไม่ได้เจอกันเลยถ้าไม่ได้กดไลค์กด subscribe กดกระดิ่งกิ้งๆกันเข้าไว้นะคะ ใครดูใน Facebook อย่าลืมกด follow แล้วก็เห็นโพสต์ก่อนจะได้เจอกันในคลิปหน้าจ้ะ แต่ว่าคลิปนี้ขอลาไปพบท่านประธานคังแทมูก่อนนะคะ ลาไปก่อนค่ะทุกคน สวัสดีค่ะ